สวัสดีค่ะทุกคน มาพบกับเราสองคนอีกแล้วค่ะทุกคนหัวเหม่งๆวันนี้กบก็ดูหน้าตา หน้าตากบ บอกไม่ถูกเหมือนกัน ทุกคน
หน้าใครหน้าตาใครหน้าตามันก็บอก
เขาบอกว่า
แบบ
eye contact
หน้า ไม่มาดูหน้าตาหน่อย
eye ก็มีความสุข แต่ข้างในมีความทุกข์ บอกนี่แหละทุกคนก็บอกว่าเวลาสุขทุกข์อ่ะมันออกทางสายตาได้เวลาคนเรามีความสุขหรือมีความทุกข์มันจะออกทางสายตานะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็อากาศวันนี้ก็อากาศ เย็นๆหน่อยแล้วแต่บางวันก็ร้อนมากคือตอนนี้กบว่าเป็นกันทุกที่ปะที่บ้านกบก็เป็น เดี๋ยววันนี้ร้อน เดี๋ยววันนี้ฝนตก แล้วก็ร้อนด้วย คือมันก็ เนาะอากาศก็เหมือนกับคนเรานี่แหละทุกคนชีวิตของเราเหมือนกัน กบกำลังจะพูดแบบ ประมาณว่าเดี๋ยวนี้กบเป็นนะเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้กบอ่ะก็ กบก็ ขอชมนะทุกคน ขอชมกับคนที่แบบว่ากับท่านที่แบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอยู่ตรงกลางเหมือนมาว่ากบก็ขอชมชมนะคะทุกคนขอชมคนที่แบบว่าท่านไหนที่แบบว่า เขาเรียกอะไร ทำทำตัวได้อะไรเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไรอะ ปงเหรอหรือว่าทำจิตใจได้เข้มแข็งอะกบทำไม่ได้ทุกคนกบกบก็พยายามนะพยายามไม่ใช่ไม่พยายามนะไม่ใช่แบบว่า ไม่พยายามพยายามแล้วแต่แต่เพื่อแบบพอพอมีปัญหาในเข้ามาเนี่ยกบก็จะโซซัสโซเซอ่ะทุกคนกบก็จะทำใจยากกว่า ทำใจยากอ่ะแต่กบก็บางคนก็ทำใจได้อะไรแบบเนี้ยแต่กบก็ทำไมเขาเก่งจังเลยแต่ทำไมกบทำไมไม่ทำไมกบทำไม่ได้เหมือนเขา กบก็คิดเหมือนกันนะทุกคนเดี๋ยวกบเดี๋ยวกบผ่านโค้งนี่ก่อนพอดี พอดีต้องเลี้ยวกบก็เลยวางไป ก็คือกบก็ ก็คือก็อย่างจริงๆนี่อยากจะมาเล่าเรื่องพ่อนั่นแหละทุกคนแต่ก็แบบ คืออย่างน้อยก็ ทำคลิปไปทำคลิปเอาไว้วันหนึ่งกบก็ได้ได้ได้รู้ได้ได้วันหนึ่งได้กลับมา รู้ว่า พ่อ step ของการรักษาของพ่อเป็นแบบไหนแบบไหน พออย่างที่ทุกคนจะพอจะทราบนะว่า อ่าพ่อกบก็ไปให้คีโมเนาะ สามครั้งดูอาการหนึ่งครั้ง ให้คีโมสามครั้งก็ดูอาการหนึ่งครั้ง ล่าสุดก็คือเป็นครั้งที่ เจ็ดให้คีโมครั้งที่เจ็ดทุกคน แล้วก็ ก็ดูอาการ แต่การดูอาการ การเหมือนกับดูผลน่ะทุกคนดูผลหลังจากการให้คีโม ในการครั้งให้ให้คีโมเนี่ยครั้งที่สามแล้วนะหมายความว่า ให้ให้คือคุณหมอให้คีโมพ่อประมาณสองครั้งใช่ไหม สองหรือสามครั้งเออประมาณสามครั้งแล้วก็แล้วก็ดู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 ผลดูผลแล้วก็ให้อีกสองครั้งแล้วก็ดูผลแล้วก็เนี่ยมาเจ็ดครั้งมาดูผลครั้งที่สาม แต่สองครั้งคุณหมอไม่ได้พูดอะไรนะทุกคน คือกบกำลังจะแบบเหมือนวันนี้กบได้รับข่าวแล้วก็กบก็สับสนในตัวเองเหมือนกันอาจจะพูดตะกุกตะกักบางครั้งทุกทุกท่านอาจจะไม่เข้าใจในสิ่งที่กบพูดแต่กบก็พยายามจะสื่อสารให้ทุกคนเข้าใจในสิ่งที่กบพูดในในสิ่งที่กบตั้งใจจะพูด ก็คือสองครั้งนะคุณหมอไม่ได้พูดอะไรทุกคนไม่ได้พูดอะไร แต่ครั้งเนี้ยคุณหมอพูด ก็คือค่ามะเร็งของพ่อน่ะ มันไม่ได้อยู่ปกติไม่เหมือนกับสองครั้งที่ที่คุณที่ที่ให้คีโมเหมือนเหมือนค่ามะเร็งของพ่อมันกระจายตัวทุกคน แล้วก็คุณหมอก็ แนะนำ ก็แต่ว่าค่าเลือดของพ่อน่ะมันมันปกติดีแต่ค่าเลือดดีก็คือกบก็ยังคิดว่าเออค่าเลือดอย่างน้อยค่าเลือดก็ดี แต่ครั้งนี้คุณหมอพูดประมาณบอกว่า พูดกับน้องสาวพ่อไม่ได้เข้าไปนะคะทุกคนพอ พอเหมือนกับให้เขาให้ญาติผู้ป่วยเข้าไป ไปฟังผล ว่าอะไรนะคะ feedback หรือว่าผลการรักษาเป็นแบบไหนอะไรแบบนี้ แต่ครั้งนี้คุณหมอบอกกับญาติก็คือน้องสาวส่วนมากจะเป็นน้องสาวจอยนะที่พาคุณพ่อพาพ่อไปทุกครั้งไปไปหาหมอทุกครั้งก็จะเป็นจอย ทุกครั้งจอยนี่ยอมรับว่าจอยนางแข็งแรงมากเลยนะนาง strong กว่ากบนะแต่ถ้าเป็นกบกบก็กบว่ากบทำไม่ได้กบยอมรับเลยบอกกบบอกทุกคนกบบอกที่รักระวังรถซ้ายมือด้วยนะกบก็บอก บอกจอยบอก บอกจอยบอก บอกคนในครอบครัวกบทุกคนกบเห็นกบเป็นคนเหมือนแข็งแรงแบบนี้กบไม่แข็งแรงนะในใจของกบกบไม่ได้แข็งแรงนะทุกคนกบ เหมือนคนแข็งแรงไหมเหมือนแต่ว่ากบไม่ได้รู้สึกว่ากบแข็งแรงหมอบอกว่า ก็พูดกับญาติว่าให้ทำใจ เออแค่พูด แค่ฟังเนี่ยขนาดกบฟังจากน้องฟังฟังจากน้องบอกกบก็ยังรู้สึกกบร้องไห้เมื่อเช้าเนี่ยแบบ จริงๆในวันนี้ไม่ใช่วันหยุดของคุณสานะ แต่เป็นไปวันไปทำงานแต่นางทุกครั้งที่ที่กบเป็นแบบนี้นางก็จะหยุดอยู่ด้วยกันอะไรแบบเนี้ยไม่อยาก เราไปทำอะไรไหมไปทำอะไรไหมไม่อยากให้กบแบบเครียดหรือว่าอะไรแบบเนี้ยนางก็จะ อยู่แบบนี้แหละคือแค่แค่กบฟังจากน้องพูดอ่ะทุกคนหัวใจของกบมันก็แตกสลายไปละ คือแบบ บอกไม่ถูกอ่ะมันมันสะอึกมันจุกมันอะไร แต่ว่า แต่น้องอ่ะน้องเก่งมากเลยน้องเขาก็บอกแล้วหมอก็บอกว่า เวลาในการอยู่ของคุณพ่อก็ประมาณครึ่งปีถึงหนึ่งปีเงี้ย ทุกคนมันฟังเจ็บปวดไหม เจ็บปวดเนาะ ว่าไหมเจ็บปวดนะคนฟังมันเจ็บปวดจริงๆนะคือเราเคยแค่ได้ยินแต่ว่า วันเกิดของเราเราเกิดวันที่เท่าไหร่ถูกไหม พอเรามารู้สึกถึงแบบเนี้ยกบ กบกบบอกไม่ถูกทุกคนกบบอกบอกบอกไม่ถูกอ่ะแค่ฟังที่นี่จอยก็เขาก็ คุณหมอก็แนะนำวิธีการแบบดูแลตัวเองนู่นนี่นั่นให้กับน้องสาว ให้ฟังว่าต้องดูแลพ่อแบบไหนแบบไหนนะอะไรแบบนี้ ก็ให้ญาติทำใจอะไรแบบนี้แหละ จอยก็บอกว่าตอนที่คุยคุณหมอเสร็จนางออกมานางก็ร้องไห้นะนางก็บอกว่านางก็ร้องไห้แต่ว่าพอนางจะเดินไปหาพ่อเนี่ยนางก็พยายามแบบว่าไม่ร้องเช็ดน้ำตาออกอะไรแบบนี้ทีนี้เนาะกบก็บอกกับน้องว่าเธอเนี่ยเก่งกว่าพี่นะเธอเก่งมากนะอะไรแบบนี้เขาก็บอกว่าเขาอะพี่เขาก็บอกว่าเขาก็เสียใจนะ แต่ว่าเขาอะต้องพยายามหมายถึงเขาพูดตัวเปียกหมายถึงตัวเขาเองว่าเขาต้องพยายามเพราะว่าถ้าเขาร้องไห้เขาจะเดี๋ยวพ่อจะเห็นแล้วก็พ่อก็จะเศร้าใจอะไรแบบเนี้ยทุกคนดูฟังดิ จอยน่ะเมื่อก่อนนะกบอะ จอยเขาเป็นน้องเล็กนะเขาเป็นเขาเป็นน้องเล็กของของที่บ้านทุกคนแต่ไม่คิดว่าเราอ่ะจะมา มา อาศัยน้องเล็กน้องเล็กนี่น่าจะเป็นคนที่อ่อนแอไหมน้องเล็กกลายเป็นน้องเล็กที่ เป็นคนที่เข้มแข็งมากกว่ากบอีกจอยนี่เขาเป็นน้องเล็กในบ้าน เขาก็แต่เขาก็มีความคิดเหมือนกันว่าเออพี่ถ้าถ้าเขาอ่ะแบบมาเศร้าอะไรแบบเนี้ยพ่อก็จะเศร้าตามที่รักระวังเขาก็จะเศร้าตามเขาไม่อยากให้พ่อต้องมาแบบ แบบเศร้าตามเขาเขาเขาก็พูดนะเหมือนเขาดึงสติกบนะกลายเป็นน้องดึงสติพี่สาวนะทุกคน คิดว่าทำไมวันหนึ่งทำไมน้องมาดึงสติพี่มาบอกพี่บอกว่าพี่ เราต้องให้พ่อมีความสุขในทุกๆวันนะพี่อย่าเศร้าพี่อย่าอะไรทีนี้กบก็บอกว่าเนี่ยอีกไม่กี่เดือนกบกลับบ้านใช่ไหมกบก็กลัวกลัวกลัวใจตัวเองเหลือเกินกลัวใจตัวเองกลัวใจตัวเองมากๆทุกคนยังบอกคุณอำนาจเลยแล้วก็บอกน้องสาวบอกว่ากลัวใจตัวเองว่ากบเป็นคนที่ กบอะสุขก็ออกหน้าเศร้าก็ออกหน้ากบก็กลัวกลัวกลัวเหมือนกันกลัวยอมกลัวแบบ แบบไปแสดงให้พ่อเห็น ในความแบบ เศร้าใจอะไรแบบนี้กลัวพ่อจะแบบเศร้าไปด้วยหรืออะไรไปด้วยก็จะพยายามก็บอกตัวเองนะว่าก็จะพยายามที่จะไม่เศร้าถ้าถ้าถ้าได้กลับไปอยู่บ้านน้องก็บอกว่า ทำทุกวันให้มีความสุขอยากให้พ่อมีความสุขในทุกๆวัน ทีนี้คุณหมอก็พูดคำนึงว่า คือบางอาหารบางอย่างคุณหมอก็ห้ามแหละทุกคนมันก็เป็นอันตรายแหละแต่ว่า ก็ไม่ได้บอกว่าให้กินนะแต่หมายความว่าก็อันไหนพอกินได้ก็กินอะไรแบบเนี้ยเนาะก็คุยกับน้องสาวแล้วก็คุยกัน กับน้องสาวว่าไหนที่พ่อมีความสุขก็ก็อยากให้พ่อทำอยากให้พ่อกินแต่ไม่ได้แบบกินแล้วแล้วเป็นอันตรายไม่ใช่แบบนั้นแต่หมายความว่ากินอันไหนที่อยากกินก็กินพอแบบว่าพอทุเลาในการอยากอะไรแบบเนี้ย อืม นั่นแหละทุกคนกบก็มาอัปเดต อัปเดต ก็ไม่อยากจะจะพูดนะแต่หมายความว่าแบบเอออย่างน้อยกบก็ทำคลิปเอาไว้ เออ นั่นแหละทุกคนคนก็ขอให้ทุกคนนะมีสุขภาพที่แข็งแรงนะการไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐแล้วก็เจ็บป่วยไข้หาหมอนะคะทุกคน เจ็บป่วยไข้อย่ารอให้มันเป็นนานเจ็บป่วยไข้รู้สึกว่าไม่สบายตัวเองอะไรแบบนี้เช็คร่างกายเลยค่ะทุกคนมันก็จะได้ จะได้รู้ทันเหมือนพ่อกบเนี่ยพ่อกบอ่ะก็เจ็บป่วยไข้ แต่ว่านางไม่ไปหาหมอนางคิดว่านางโอเค แต่ที่ไหนได้ มันก็ช้าเกินไปในการรักษา ถ้าทุกคนก็เจ็บป่วยก็รีบไปหาหมอนะมันจะได้แบบ รู้เร็วอะไรแบบนี้ทุกคน โอเคไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย